เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเรื่องราวของการจารกรรมความลับโลกค่ะ wikileaks ล้วงความลับนาโต้ปมสงครามยูเครนค่ะ เว็บไซต์จอมแฉค่ะที่ชื่อว่า wikileaks เผยว่านาโต้เนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าการพยายามรับยูเครนเข้าเป็นภาคีสมาชิก จะนำไปสู่สงคราม ขณะเดียวกันหลายประเทศในยุโรปก็กำลังกลัวค่ะว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไป ถ้ารัสเซียเผด็จศึกยูเครนสำเร็จ wikileaks ค่ะได้รับฉายาจากชาวโซเชียลว่าเป็นเว็บไซต์จอมแฉกระฉ่อนโลกค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 11 มีนาคมนะคะ 2565 ที่ผ่านมา ได้มีการเผยเอกสารลับค่ะที่รั่วออกมานะคะ เอกสารนี้เนี่ยเป็นของนายวิลเลียม เจ เบิร์นค่ะ อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำรัสเซียค่ะ ซึ่งเขาดำรงตำแหน่งนี้นะคะ ระหว่างปี 2548 ถึง 2551 และปัจจุบันค่ะ เขาก็เป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของ CIA ด้วย ในเอกสารค่ะ มีการอ้างอิงเรื่องที่ยูเครนพยายามจะขอเข้าเป็นภาคีสมาชิกของ nato ค่ะ ภายใต้แผนการขยายสมาชิก NATO Membership Action Plan หรือที่เรียกว่า MAP ค่ะ ในที่ประชุมสุดยอดในกรุงบูคาเรสต์ของโรมาเนีย ซึ่งมีข้อมูลที่ชัดเจนค่ะว่านายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยได้คัดค้านเรื่องนี้ โดยระบุว่ารัสเซียมองว่าการขยายสมาชิกของนาโตสู่ดินแดนตะวันออก โดยเฉพาะยูเครน เป็นภัยคุกคามต่อรัสเซีย ซึ่งในวันนั้นนะคะรัสเซียได้ต่อต้านทั้งการรับยูเครนและจอร์เจียเป็นสมาชิกของนาโต้ค่ะ แต่นอกจากนี้วิกิลีกยังเผยข้อมูลอีกว่านาโต้รู้อยู่แก่ใจค่ะว่าการรับยูเครนเข้าเป็นภาคีสมาชิก อาจจะนำไปสู่การแบ่งประเทศออกเป็นสองส่วน ระหว่างการปกครองส่วนกลางกับภูมิภาคดอนบาส ซึ่งก็นำไปสู่ความไม่สงบหรือแม้กระทั่งสงครามกลางเมืองนั่นเอง ที่จะบีบให้รัสเซียเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะเข้าแทรกแซงหรือไม่ ส่วนผู้เชี่ยวชาญได้เตือนว่าการรับยูเครนจะส่งผลกระทบที่รุนแรงต่ออุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของรัสเซีย การติดต่อระหว่างครอบครัวของชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียและความสัมพันธ์อื่นๆด้วย ท่าทีของนาโต้ที่ไม่ปฏิเสธข้อเสนอของยูเครนในครั้งนั้น นอกจากจะก่อให้เกิดสงครามในปัจจุบันอย่างที่เห็นกันแล้วนะคะ ยังสร้างความวิตกให้กับประเทศอื่นๆในยุโรปที่กลัวว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไป และประเทศที่เปราะบางที่สุดก็ยังคงเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกของนาโตที่จะต้องต่อสู้เพียงลำพังไร้การปกป้อง เช่น มอลโดวาและจอร์เจียที่เคยเป็นอดีตสหภาพโซเวียตกับประเทศในบอลข่านอย่างบอสเนียและโคโซโว แต่นักวิเคราะห์ค่ะเขาก็เตือนว่าแม้แต่ประเทศที่เป็นสมาชิกนาโตบางประเทศแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นรายต่อไปได้เหมือนกันอย่างเช่น เอสโตเนีย ลัตเวีย และก็ลิทัวเนียค่ะ เพราะว่าประเทศเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่อยู่หน้าประตูบ้านของรัสเซียนั่นเอง โดยล่าสุดค่ะ wikileaks เนี่ยก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้ง เมื่ออังกฤษค่ะได้ไฟเขียว ส่งตัวผู้ก่อตั้งวิกิลีกนะคะที่ชื่อว่าจูเลียน อัสซานค่ะ ไปดำเนินคดีในสหรัฐสำหรับจูเลียน อัสซานค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกเขาถูกจับกุมตัวที่สถานทูตเอกวาดอร์ณกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 11 เมษายน หลังจากที่หลบหนีคดีมาเกือบ 7 ปี นางพริธีพาเทลค่ะ รัฐมนตรีมหาดไทยของอังกฤษเนี่ย ตอนนี้นะคะ ก็ได้อนุมัติให้ส่งตัวนายจูเลียน อัสซานค่ะ ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกไปที่สหรัฐเพื่อดำเนินคดีอาญาต่อตัวเขา แล้วก็ระบุว่านายอัสซานเนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้ ซึ่งทนายความของอัสซานก็กล่าวว่าก็จะยื่นอุทธรณ์นั่นแหละค่ะอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่สนับสนุนจูเลียน อัสซานเนี่ย เขากล่าวว่าอัสซานเนี่ยเหมือนเป็นผู้กล้าที่ต่อสู้เพื่อความจริง ส่วนผู้ที่ไม่ชอบเขาก็วิจารณ์ไปอีกทางค่ะว่าเขาคือผู้ชอบเรียกร้องความสนใจ ที่ทำให้ชีวิตคนมากมายต้องตกอยู่ในอันตรายด้วยการนำเสนอข้อมูลสำคัญมากมาย เอาไปเปิดเผยต่อที่สาธารณะ คนที่เคยทำงานกับอัสซานก็จะบอกว่าเขาเป็นคนฉลาดแล้วก็มุ่งมั่นมาก และมีความสามารถในการแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ เขาก่อตั้งวิกิลีกในปี 2006 ค่ะ แล้วก็เผยแพร่เอกสารแล้วก็ภาพลับ แล้วก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกค่ะ เมื่อเดือนเมษายน 2010 ซึ่งตอนนั้นนะคะ เขาได้เผยแพร่วิดีโอทหารสหรัฐค่ะ กราดยิงจากเฮลิคอปเตอร์ สังหารพลเรือนอิรักเสียชีวิตถึง 18 ราย และด้วยความสามารถของอัสซานเนี่ยล่ะค่ะในการแฮ็กข้อมูลสำคัญสำคัญระดับโลก เขาก็เลยเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่สหรัฐต้องการตามตัว แล้วก็ยังมีข้อกล่าวหาถึง 18 กระทง รวมถึงการจารกรรมความลับที่เกี่ยวข้องกับการที่เว็บไซต์ wikileaks รวบรวมขุดคุ้ย เปิดโปงเอกสารลับสุดยอดทางด้านการทหาร และการทูตที่ทางรัฐบาลวอชิงตันระบุว่า ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายถึงชีวิต อย่างไรก็ตามค่ะผู้พิพากษาอังกฤษเนี่ยลงความเห็นว่าไม่ควรจะส่งตัวนายอัสซานไปสหรัฐนะโดยให้เหตุผลเรื่องของปัญหาทางสุขภาพจิตซึ่งหมายความว่ามีความเสี่ยงที่เขาอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้หากถูกตัดสินความผิดและต้องถูกคุมขังในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดแต่ในที่สุดค่ะศาลก็กลับคำตัดสินเนื่องจากคำอุทธรณ์จากสหรัฐเนี่ยก็ได้ให้การรับประกันหลายข้อด้วยกันนะคะรวมถึงการบอกว่าจะส่งตัวนายอัสซานเนี่ยต่อไปยังออสเตรเลียให้ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาค่ะเพื่อรับโทษหลังจากการพิจารณาคดีแล้วเสร็จค่ะอันนี้คือข่าวอัปเดตของฮัสซานนะคะเป็นเจ้าของของวิกิลีกค่ะที่ชื่อว่าเป็นเว็บไซต์จอมแฉระดับโลกนั่นเอง